อ่ะมาดูอีกข่าวหนึ่งผู้ชมค่ะต้องบอกว่าชาวเน็ตแห่ชื่นชมตำรวจนายหนึ่งท่านหนึ่งผู้ชม ซึ่งในขณะนั้นพายุฤดูร้อนมันเข้า ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง แม่การจราจรก็ติดขัด รถก็เยอะ ไฟสัญญาณไฟจราจรก็ดับอีกอ้าว ทำไมมีแต่ปัญหาอย่างนี้ แต่ในตอนนั้นผู้ชมคะ เหมือนมีพระเอกขี่ม้าขาวมาค่ะ จราจรท่านหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจผู้ชมคะ เขามา ยอมโบกรถ ทั้งทางที่นะตอนนั้นเนี่ยฝนมันตกยอมเสียสละตนเอง ยอมตากฝนเพื่อโบกรถกลางสี่แยกซึ่งตอนนั้นไฟจราจรมันดับ เก่งมากผู้ชมคะไปดูภาพค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงบ่ายมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งค่ะได้มีการโพสต์ข้อความว่าชื่นชมตำรวจท่านนี้มากค่ะเพราะเหตุเพราะว่าไฟแดงอ่ะมันดับฝนก็ตกแรงท่านเสียสละมาก เป็นจราจรตากฝนเปียกหมดแล้วมีแฮชแท็กค่ะผู้ชมคะตำรวจชุมแพของเราเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอขอชื่นชมค่ะอันนี้มีผู้ใช้ Facebook นะคะมีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอคุณผู้ชมคะคลิปวิดีโอนี้ความยาวสองนาทีไปดูคลิปค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้มันสื่อให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรท่านหนึ่งที่สภ.ชุมแพ ซึ่ง ตำรวจท่านนี้กำลังโบกรถค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรที่บริเวณสี่แยก ที เค กลางเมืองชุมแพค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าขณะนั้นไฟฟ้าก็ดับสัญญาณไฟจราจรก็เสียเออฝนเนี่ยอ้าวก็ตกอย่างเป็นใจมากคุณผู้ชมคะตกกำลังหนักจริงๆเลยค่ะทำให้ตำรวจจราจรนายนี้เปียกไปทั้งตัวแต่ก็สุดท้ายทำออกมาได้เต็มที่แล้วก็อย่างดีที่สุดหลังจากทีนี้มีคลิปตัวนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลคุณผู้ชม แม่ ชาวเน็ตบ้างแห่มาชื่นชมเป็นกำลังใจให้ตำรวจนายนี้เป็นกันจำนวนมากคุณผู้ชมคะแล้วอันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการลงพื้นที่ไปยังสภ.ชุมแพเพื่อไปพบกับร้อยตำรวจโทสำลิดธรรมสมบัติรองสารวัตรปราบปรามสภ.ชุมแพค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ทำการโบกรถที่กลางสี่แยกไฟแดงในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนค่ะแม่อย่างหนักจริงๆคุณผู้ชมคะทางด้านร้อยตำรวจโทสำลิดนะคะท่านก็ได้บอกว่าในวันนั้น คือลมอ่ะ มันกระโชกแรงแล้วบังเอิญว่าฝนมันก็ตกไฟฟ้าก็ดับ แล้วตนเองอะอะเป็นร้อยเวรจราจรอยู่แล้วก็ได้มีการตรวจการจราจรแล้วก็ปรากฏว่า สี่แยกตรงนี้ไฟมันดับ ไฟการจราจรมันก็เสียทำให้ ไม่มีไฟเขียวไฟไอแดงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ใครจะไปใครจะมาแล้วตรงนั้นน่ะมันก็เป็นที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยบ่อยครั้งจริงๆตนก็ได้เสียสละตัวเองลงไปคุณผู้ชมคะไปทำหน้าที่แล้วสุดท้ายก็ออกมาดีที่สุดนั่นเองเออเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะที่ประชาชนได้มีการส่งกำลังใจให้ตนเองและตำรวจจราจรท่านอื่นๆด้วยเช่นกันเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะหรือว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกละหุกก็ตามทางตำรวจจราจรก็จะมีการเร่งดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะได้รับความปลอดภัยดีที่สุดนั่นเองค่ะแม่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะขอชื่นชมให้กับตำรวจท่านนี้จริงๆนะคะตำรวจร้อยตำรวจโทสำริดธรรมสมบัตินั่นเองค่ะสภ.ชุมแพต้องบอกว่าปรบมือให้เป็นอย่างยินดีแล้วก็ชื่นชมจริงๆนะคะที่ทำหน้าที่ตนเองเนี่ยได้ดีที่สุดด้วยพอเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบางคุณผู้ชมคะคือฝนมันตกอะแรงอะ บางคนเขาไม่ได้ออกไปดูจราจรนะว่าเนี่ยไฟแดงไฟเขียวใช้ได้หรือเปล่าประมาณนั้นผู้ชมคะแต่ว่าท่านนี้ยอมเปียกยอมตากฝนผู้ชมคะเพื่อให้ตนเองเนี่ยไปโบกรถอ้าวฝั่งนี้มาได้นะซ้ายมาได้ขวามาได้ฝั่งนู้นหยุดนะฝั่งหลังหยุดก่อนนะอำนวยความสะดวกการจราจรไม่งั้นผู้ชมคะโอ้ละเนระนาดแน่ฉันจะมาทางนี้คุณจะไปทางนั้นดีไม่ดีค่ะผู้ชมคะเกิดอุบัติเหตุตรงสี่แยกตรงนั้นชนกันเลยแม่ได้เรียกประกันซะทางนั้นน่ะนะก็ต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะผู้ชมคะ